11-15 รูปอนะ พิสมยาทิสุตตะ ปัญจกะ ว่าด้วยพระสูตร5 สูตร มีรูปอนะ พิสมยสูตรเป็นต้น 617 ถึง 621 เรื่องเกิดขึ้นที่กรุงสาวัตถี พระผู้มีพระภาคได้ตรัสว่า วัจจะ เพราะความไม่รู้แจ้งในรูป ความไม่รู้แจ้งในปฏิปทาที่ให้ถึงความดับแห่งรูป เรื่องเกิดขึ้นที่กรุงสาวัตถี วัจจะ เพราะความไม่รู้แจ้งในเวทนา เรื่องเกิดขึ้นที่กรุงสาวัตถี วัจจะ เพราะความไม่รู้แจ้งในสัญญา เรื่องเกิดขึ้นที่กรุงสาวัตถี วัจจะ เพราะความไม่รู้แจ้งในสังขาร เรื่องเกิดขึ้นที่กรุงสาวัตถี วัจจะ เพราะความไม่รู้แจ้งในวิญญาณ รูปอนาภิสมยาทิสุตตะ ปัญจกะที่ 11-15 จบ